สำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ เอาละก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Roblox กันด้วยนะฮะในวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเช่นเดิมอะช่องพอซีนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งนะฮะและในวันนี้นะเพื่อนๆก็เป็น EP สำหรับการรีวิว Creature อีกเช่นเคยนะเพื่อนๆแล้วก็ Creature ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็เป็น Creature ที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะเพื่อนๆแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะฮะกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะเพื่อนๆแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากได้ Creature rare ๆหรือว่า Creature ที่หาไม่ได้แล้วเนี่ยรวมถึง Creature ตัวใหม่ตัวนี้นะเพื่อนก็สามารถเข้าไปซื้อนะในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะเพื่อนก็มี creature มากมายนะเพื่อนๆเลือกซื้อนะเพื่อนรวมถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยทางเราก็มีขายเช่นเดียวกันนะฮะก็สามารถทักแชทเข้าไปได้เลยนะเพื่อนจะมีแอดมินนะคอยตอบตลอดเวลาเลยนะฮะโอเคยังไงก็ต้องขอฝากเพจเอาไว้ด้วยนะเพื่อนถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่าฮะก็สำหรับ creature ที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะเพื่อนก็เป็น creature นะที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามานะเพื่อนสดๆร้อนๆเลยนะเพื่อนแล้วก็สามารถซื้อได้ด้วยเห็ดเลยนะเพื่อนไม่จำเป็นต้องสุ่มอีกต่อไปแล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัวใหม่นะเพื่อนมีชื่อว่า Gorgonichus นั่นเองนะเพื่อนผมจะขอเรียกมันว่า Gorgon สั้นๆแล้วกันนะฮะสำหรับเจ้า Gorgonichus เนี่ยนะเพื่อนก็เป็น creature ที่ มีแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากไก่งวงนั้นเพื่อนแต่ว่าปากของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนไดโนเสาร์นะผมก็ขอตั้งฉายาให้มันเป็น Dodorex ละกันนะเพื่อถ้าใครเล่น ARK เนี่ยก็น่าจะรู้จักกันดีนั่นเองนะฮะ สำหรับเจ้ากอกอนเนี่ยนะเพื่อนก็เป็น creature ที่อัปเดตเข้ามาในวันเสาร์ที่ผ่านมานะเพื่อนซึ่งเป็น creature นะระดับ normal นะไม่เกี่ยวกับกิจกรรมใดๆนั้นเพื่อนแต่ว่าก็มีค่อนข้างคาบเกี่ยวกับกิจกรรม Thanksgiving นั่นเองนะเพื่อนก็คือกิจกรรม Thanksgiving เนี่ยก็จะมีการเกี่ยวเนื่องกับไก่งวงใช่ไหมเพื่อนก็ต่างประเทศเนี่ยเขาจะทำไก่งวงกินกันนะเพื่อนก็ เกมส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับไก่งวงนั้นเพื่อรวมถึง creature นะก็อัปเดตเจ้ากอกอนเข้ามานะที่มีโมเดลเป็นไก่งวงนั่นเองนะฮะวิธีการได้รับเจ้ากอกอนเนี่ยนะเพื่อนก็สามารถซื้อได้ในร้านค้าประจำวันหรือว่า Rotation Store นั่นเองนะสำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยนะเราสามารถกดเข้าไปได้ที่รูปตั๋วตรงด้านบนนั้นเพื่อนกดเข้าไปเนี่ยแล้วกดตรง Limited Creature นั่นเองนะตรงนี้นะเพื่อนแล้วก็จะมีเจ้ากอกอนเนี่ยขายอยู่นั้นเพื่อนราคาเนี่ย 3,500 เห็ดเท่านั้นนะเพื่อนแต่ว่าถ้าเราซื้อไปแล้วเนี่ยราคามันก็จะปรับขึ้นนั่นเองนะเพื่อนใน1วันนะแต่ว่าถ้ารีวันเนี่ยนะแล้วมันกลับมาอีกครั้งเนี่ยก็จะราคา 3,500 เห็ดเท่าเดิมนั่นเองนะฮะก็จะประมาณนี้นะสำหรับวิธีการได้รับเจ้ากอกอนนั่นเองนะฮะเรามาดูที่ status ของเจ้ากอกอนกันบ้างดีกว่านะเพื่อนสำหรับเจ้ากอกอนเนี่ยนะก็มีเลือดเนี่ยอยู่ที่ 3,800 นะเพื่อน damage เนี่ยอยู่ที่ 140 แล้วก็ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 25 ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 71 เลยนะเพื่อนน้ำหนักตัวเนี่ยเพียงแค่ 5,800 เท่านั้นเองนะก็เป็นตัวที่ เน้นการเคลื่อนที่แน่นอนเลยนะเพื่อน ระยะเวลาการเจริญเติบโตเนี่ยก็อยู่ที่ 36 นาทีนะเพื่อนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะแล้วก็เป็น creature tier 3นั่นเองเป็น creature tier กลางๆนะเพื่อนอาจจะไม่ได้เก่งเวอร์นะแต่ก็ไม่ได้แบบอ่อนหรือว่าเป็นอาหารทั่วไปอะไรอย่างนี้เลยนะเพื่อนก็ถือว่าพอใช้นะสำหรับ creature tier 3นะเพื่อนสำหรับประวัติความเป็นมาของเจ้ากอกอนนะเพื่อนก็จะบอกประมาณว่านะเจ้า Gorgonichus เนี่ยนะเป็นสัตว์สังคมนะเพื่อนที่ชอบจับกลุ่มกันเป็นกลุ่มเล็กๆนั่นเองนะพวกมันเนี่ยนะมีความกระหายอาหารอย่างมากนะเพื่อนแล้วก็พวกมันเนี่ยมีนิสัยที่ตะกะมากนะเพื่อนแล้วก็จะใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปกับการล่าสัตว์แล้วก็กินสัตว์นั่นเองนะเพื่อนแต่ก็กลับกันนะเพื่อนนักล่าเนี่ยตัวอื่นๆเนี่ยก็ชอบที่จะกินเนื้อของเจ้ากอกอนเช่นเดียวกันนะเพื่อนเนื่องจากเนื้อของเจ้ากอกอนเนี่ยนะมีรสชาติที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะอันนี้เนี่ยก็เป็นประวัติของเจ้า Gorgonichus นั่นเองนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าสร้างตัวละครของเจ้า Gorgonichus กันบ้างดีกว่านะเพื่อนว่าหน้าสร้างตัวละครแล้วก็ความแตกต่างของตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเคไปดูกันเลยฮะและนี่ก็เป็นหน้าสร้างตัวละครของเจ้า Gorgonichus นั่นเองนะเพื่อนก็เป็น creature ที่ธีมสีเนี่ยค่อนข้างที่จะทึบนิดหนึ่งนะก็เป็นแนวขาวๆน้ำตาลน้ำตาลประมาณนี้นะเพื่อนนะอารมณ์ประมาณเคนดิวเลยนะฮะส่วนความแตกต่างระหว่างตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยนะฮะตัวเมียเนี่ยนะเพื่อนจะมีขนนะอยู่บริเวณหัวนั่นเองนะตรงนี้นะครับผม ส่วนตัวผู้เนี่ยนะเพื่อนๆก็จะเป็นเขานั่นเองนะเป็นเขาเหมือนแพะเลยนะ สำหรับตัวผู้นะส่วนตัวเมียเนี่ยจะเป็นขนแทนสั้นๆนะ ก็แน่นอนว่าตัวผู้เท่กว่าเยอะเลยนะเพื่อนแต่ว่าถ้าใครชอบตัวเมียเนี่ยก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะโอเคเดี๋ยวเราเอาเจ้ากอกอนเนี่ยเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะเพื่อนว่าภายในเกมเนี่ยของมันเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงขนาดตัวเท่าไหร่นะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยฮะในตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Gorgonichus เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนก็ถือว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยไม่ใหญ่มากนะเพื่อนก็ถือว่ากลางๆนะแต่ไม่ถึงกับเล็กมากนะเพื่อนสำหรับเจ้ากอกอนเนี่ยก็เป็น creature สาย carnivore หรือว่าสายกินเนื้อนั่นเองนะก็เป็นไก่งวงสายโหดนั่นเองนะเพื่อนเรื่องความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะเพื่อนมีการเคลื่อนที่เนี่ยที่ค่อนข้างจะรวดเร็วและก็คล่องแคล่วมากๆเลยนะเพื่อนเนื่องจากมีขนาดตัวที่ไม่ใหญ่จนเกินไปนะเพื่อนแล้วก็มีน้ำหนักตัวที่ไม่มากจนเกินไปนั่นเองนะฮะเรื่องโมเดลนั้นเพื่อนแล้วก็แอนิเมชันในการเดินเนี่ยรอบนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีทั้งคู่เลยนะปกติเนี่ย 2-3 EP ที่ผ่านมาเนี่ยนะจะเป็นการออกแบบโมเดลที่ดีนั้นเพื่อนแต่ว่ากลับกันก็คือแอนิเมชันในการเดินหรือว่าการเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งไปสักนิดหนึ่งนะแต่ว่าสำหรับเจ้ากอกอนเนี่ยนะโมเดลเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็แอนิเมชันเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะเพื่อนไม่แข็งจนเกินไปแล้วก็ดู smooth มากๆเลยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูร่าง3ของเจ้ากอกอนกันบ้างดีกว่านะว่าร่าง3ของมันเนี่ยจะมีขนาดตัวเท่าไหร่นั้นเพื่อนแล้วก็มีอะไรเพิ่มมาบ้างนั่นเองนะโอเคเราไปชมร่าง3ของมันกันเลยฮะ และนี่ก็เป็นร่าง 3 ของเจ้า Gorgonichus นั่นเองนะเพื่อนก็ถือว่ามีขนาดตัวที่ไม่เล็กจนเกินไป แต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเพื่อนก็เหมาะสำหรับคนที่ เน้นการเคลื่อนที่ละกันนะเพื่อนเนื่องจาก creature ที่มีขนาดตัวใหญ่ๆเนี่ยนะแน่นอนว่าต้องแลกกับการเคลื่อนที่ที่ช้านั่นเอง แต่ว่าเจ้ากอกอนเนี่ยนะก็มีขนาดตัวที่ไม่ได้ใหญ่มากนะเพื่อนก็ทำให้การเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทั้ง 4 ของเจ้ากอกอนกันบ้างดีกว่านะเพื่อนว่าเสียงทั้ง 4 ของมันเนี่ยนะเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนโอเคเราไปฟังกันเลยฮะ และนี่ก็เป็นเสียงทั้ง 4 ของเจ้ากอกอนนั่นเองนะเพื่อนก็ถือว่าเท่พอสมควรเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวที่ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะเพื่อนทั้งเรื่องโมเดลแอนิเมชันรวมถึงเสียงแล้วก็องค์ประกอบต่างๆ ก็ถือว่าเป็นตัวที่พอใช้ได้เลยนะเรื่อง damage เนี่ยก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะเพื่อนอยู่ในระดับที่ปานกลางเลยนะเพื่อน ก็สามารถใช้เล่นได้เลยนะสำหรับเจ้ากอกอนไก่งวงสายโหดตัวนี้นะเพื่อนเรามาดูกันที่ความสามารถของเจ้ากอกอนกันบ้างดีกว่านะเพื่อนสำหรับเจ้า Gorgonichus เนี่ยก็จะมีความสามารถทั้งหมดเนี่ย4ความสามารถเลยนะเพื่อน ความสามารถที่1เนี่ยก็คือ Bleed Defense นั่นเองหรือว่าความสามารถในการป้องกันการเกิดบาดแผลนะ ความสามารถที่2เนี่ยก็คือ Bone Break นั่นเองก็คือความสามารถที่ทำให้ศัตรูที่โดนเจ้ากอกอนโจมตีเนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ Bone Break หรือว่ากระดูกหักนั่นเองนะเพื่อนจะทำการ slow ในการเคลื่อนที่เนี่ย 80% เลยนะเพื่อนแล้วก็ไม่สามารถทำการวิ่งได้นั่นเองนะสำหรับเหยื่อที่โดนเจ้ากอกอนโจมตีและติดสถานะ Bone Break นี้นะเพื่อนความสามารถที่3เนี่ยก็คือ Iron Storm Edge นั่นเองนะเพื่อนความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้ากอกอนเนี่ยสามารถกินเนื้อเน่าได้นะเพื่อนหรือว่าเนื้อที่มีสีเขียวแล้วก็มีควันขึ้นด้านบนนะเพื่อนอันนั้นอาจจะเป็นเนื้อเน่านั่นเองนะเพื่อน ถ้าเป็น creature ปกติทั่วไปนะหากกินเนื้อเน่าเข้าไปนะเพื่อนก็จะทำให้เลือดลดนั้นเพื่อนรวมถึงกระหายน้ำด้วยนะแต่ว่าเจ้ากอกอนเนี่ยมี ability Iron Storm Edge นั่นเองนะก็จะทำให้สามารถกินเนื้อเน่าโดยที่ไม่ติดสถานะใดๆเลยนะเพื่อนแล้วก็เลือดไม่ลดด้วยนะเพื่อนก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ดีความสามารถหนึ่งเลยนะสำหรับ Iron Storm Edge นะเพื่อน และความสามารถสุดท้ายนะเพื่อนความสามารถไฮไลท์ของเจ้ากอกอนนั่นเองนะ Strength in Number นะเพื่อนก็เป็นความสามารถเดียวกับของเจ้าบานิชี่นั่นเองนะความสามารถนี้เนี่ยนะก็จะทำให้ หากเราเนี่ยอยู่ในแพ็คนั้นเพื่อนที่มี creature สายพันธุ์อื่นเนี่ยซ้ำกัน 1 คู่นั้นเพื่อนจะทำให้เราเนี่ยติดสถานะ 1 สถานะนั่นเองนะแล้วก็จะทำการ เพิ่มนั้นเพื่อ status ต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะฮะแล้วก็สามารถทำได้สูงสุดเนี่ย4 stack เลยนะเพื่อนก็ถือว่าเพิ่มเยอะมากๆเลยนะสำหรับ ability หรือว่าความสามารถ strength in number นะเพื่อนสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปดูใน EP ของ b a n i s h i ได้นะเพื่อผมอธิบายความสามารถ strength in number ไว้อย่างละเอียดแล้วนะเพื่อนก็สามารถไปฟังกันได้ในคลิปนั้นเลยนะฮะอ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนสำหรับเจ้า Gorgonichus ตัวนี้นั้นเพื่อนไก่งวงสายโหดของเรานั้นเพื่อนก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้อีกตัวหนึ่งเลยนะเพื่อนแล้วก็มีราคาที่ไม่แพงนั้นเพื่อนเหมาะกับมือใหม่มากๆเลยนะสำหรับเจ้า Gorgonichus นะฮะเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า Gorgonichus เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะเพื่อนมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะฮะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยยายผมทำคลิปเกี่ยวกับตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวไปเล่นเจ้า Gorgonichus กันก่อนนะเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ